เลยว่าเป็นเธอ คนที่เคยเฝ้ารอ ไม่ต้องมากไปกว่านี้ แค่ได้รักเธอก็พอ เรื่องเดียวที่ฉันจะขอให้เธอเป็นเธอ เพราะที่เธอเป็นเธอ คือเรื่องดีที่สุดแล้ว ชู my best
สวยปะเนี่ย สวยไหมเนี่ย
ฮะ
สวยไหม
สวยเนี่ย
จะมีใครเขี่ยผักให้หรือเปล่ารอบนี้ก็ไม่รู้ ที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม กินข้าวกับใครอร่อยที่สุด
แล้วพี่ต้องไปร้องเพลงไหม
กินข้าวกับใครอร่อยที่สุด
กับเบส
พี่เลี้ยงหนูไหวปะ
เลี้ยงได้ทั้งชีวิตนั่นแหละ
ไม่มีใครเขี่ยผักเลยรอบเนี้ย
มี
ที่ตรงถ่ายเมื่อกี้ทั้งแถบ
พี่ตงเล่นเล่นกับหนูหน่อย
ฮะฮะ <laughs> พี่พี่เล่นอยู่แล้ว อืม
หนู หนู อยากเล่นอ่ะ
อืม
อยากเล่นสองคน
ได้ครับได้ครับพี่เล่นด้วย
เล่นนะ
เล่นครับ
เล่นอะไรเล่นถ่ายรูปเหรอ
ไม่ใช่พี่ขอส่งอันนี้ให้เขาก่อน
ฉันรักเขา ฉันรักเขา อย่าบอกใครนะ เออ
อืม
แล้วเขารักแม่เปล่า
เขารักฉันสิลูกรักนะตรงลูกรัก
พี่ตงรักใคร
หืม
ลูกรัก
รักใคร
รัก
ดูสิเห็นไหม